สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการนำเสนอ function ที่เรียกว่า Spaces ซึ่งอยู่บน Mac OS X ให้เราได้ใช้งานกันนะครับ อย่างแรกเลยก็เกริ่นนิดนึง เวลาเราเปิด Windows ขึ้นมาเยอะๆเนี่ย ไอตอนเปิดครั้งแรกก็สนุกหรอก เพราะว่ามันมือครับ เปิด Windows ขึ้นมาใช้งานเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ปัญหาที่เราจะเจอคล้ายๆกันไม่ว่าคุณจะใช้คอมพิวเตอร์อะไรก็ตามนะครับ ก็คือว่าพอมันเยอะขึ้นเนี่ยมันจะทับๆกัน พอมันทับกันก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างเงี้ย แล้วพอจะใช้สะดวกก็ทำไงครับ ก็minimize ลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปคอยดูว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยมันเขียนว่าอะไร พอจะใช้งานมาอีกทีก็ drag มันกลับมันขึ้นมาอะไรประมาณนี้ นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราใช้แล้วเราคุ้นเคยกันดี แต่คราวนี้เราจะมีวิธีที่จะทำลดขั้นตอนในการ arrange หน้าจอ Windows ต่างๆ ที่อยู่บนหน้า Desktop ของเราให้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น ถ้าคุณใช้ Macintosh นะครับ นั่นก็คือการใช้คำสั่งที่เรียกว่า Spaces แต่ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องมานั่งเซตกันให้ถูกก่อนว่ามันถูก setting แล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งซื้อ Mac มาใหม่ๆนะครับ ให้คุณเข้าไปที่ System Preference นะครับ จากนั้นเนี่ยให้สังเกตใน pane ที่ 1 นะครับ ก็คือ pane Personal ตรงกลางเลยครับจะมีคำว่า Expose and Spaces อยู่ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เข้าไปใน function ที่เรียกว่า Spaces ให้สังเกตว่า Enable Spaces ได้ถูกติ๊กถูกไว้เพื่อการใช้งานนะครับ หลังจากเราติ๊กถูกแล้วจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีอยู่ช่องว่างอยู่ 4 ตัว 1 2 3 4 เป็น Spaces ที่เราจะใช้ ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถเพิ่ม Spaces ได้มากถึง 16 Space นะครับ แล้วแต่การใช้งานว่าเราชอบแบบไหน ผมขอแค่ 4 ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ จากนั้นวิธีที่จะใช้ Spaces เนี่ยวิธีง่ายๆ แล้วก็เซตข้างๆกันเลยนะครับ เป็นผมนี่เซตข้างๆกันเลยก็คือ Expose ที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับ มันจะมี Hot Corner รอไว้แล้วฮะ4มุม เราอยากให้แต่ละมุมทำอะไรเนี่ย เราสามารถเพิ่มคำสั่ง add คำสั่งได้ โดยการกดที่ drop down menu แล้วเลือกได้เลยนะครับ สมมุติผมจะเอาไปคำสั่ง Spaces ตรงนี้ที่มุมล่างซ้าย คราวนี้เราจะได้ใช้กันละ วิธีใช้งานก็คือว่าแอปพลิเคชันที่เราเปิดมาทั้งหมดที่มันกองอยู่ด้วยกันตอนนี้ ผมจะแยกนี่คือเมลครับ อันนี้คือจัดปฏิทินที่ผมต้องจัดทุกทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือหน้าเว็บเปิดไว้ อันนี้ก็ดูบาสเกตบอลอยู่ด้วยเนี่ย เราก็ลากไปที่มุมซ้ายล่างก่อนเลยนะครับ ก็จะโชว์เป็น bird eye view นะครับ 1 2 3 4 เห็นไหมครับ ผมก็ทำการ drag เลยว่า ตอนนี้ผมต้องการจะแยกอีเมลไปหน้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ปฏิทินหน้าหนึ่ง คราวนี้งานเราจะง่ายขึ้นถูกไหมครับ มันจะสบายมากขึ้น อันนี้ก็ดูจัดปฏิทินไป พอจะตอบจดหมายก็กดไปที่อีเมล ก็ไม่เกะกัน ไม่เกะกะกันเห็นไหมครับ ก็จะดูไม่รก แล้วพอจะไปเล่นอินเทอร์เน็ต ไปดู YouTube ก็กลับไปที่ Safari มันก็จะเหลือแค่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวที่เป็น Safari กับเว็บที่ผมเปิดทิ้งไว้ ก็จะไม่เกะกะ ก็การใช้งานก็จะง่ายขึ้นสนุกขึ้น นี่คือข้อดีของ Spaces นะครับ และ Spaces เนี่ยไม่ได้มีการ drag เมาส์มาข้างล่างแบบนี้อย่างเดียวด้วยนะครับ มันมีการ access function นี้ได้หลายวิธีนะครับ
I believe
อย่างวิธีที่ 1 ที่ผมบอกไปคือการเข้ามุมถูกไหมครับ อีกวิธีหนึ่งง่ายๆนะครับ ก็คือการกดที่ไอคอนที่เรียกว่า Spaces เลยนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าข้างล่างเนี่ยมันปกติมันเคยมีแล้วมันหายไปนะครับ เอากลับขึ้นมาได้ง่ายๆครับสำหรับไอคอนที่เรียกว่า Spaces ให้คือเข้าไปที่ Go นะครับในเมนู Go เข้าไปที่ Utility นะครับ มันจะอยู่ข้างล่างนะครับเรียกว่า Spaces เราก็ดึง Spaces ไว้ข้างล่างนะครับ และทุกครั้งที่เราต้องการจะใช้งาน Spaces เนี่ยก็แค่ทำการกดตรงนี้ มันก็โชว์เป็น Bird Eye View แบบนี้ออกมา เห็นไหมครับ โชว์แบบนี้ออกมาแล้วทำการดึงนู่นดึงนี่ลากนู่นลากนี่ได้สบายเลยนะครับ หรือจริงๆแล้วเราจะกดเป็นแอปพลิเคชันแบบนี้เลยก็ได้นะครับ จะเห็นว่าการที่ใช้ Spaces มาใช้ในเครื่องเราทำให้เราทำงานสะดวกขึ้น แล้วก็สบายตามากขึ้นนะครับ และยังมีอีกวิธีหนึ่งครับที่ง่ายไปอีกคือว่าอาจจะชอบเลยก็ได้ก็คือการเซตให้ Spaces นั้น Space นั้นๆทำกับแอปพลิเคชันนั้นๆไปเลย ก็คือการที่เราไปตั้งใน setting ของ Spaces นะครับ โดยที่กรอกไปที่ Spaces ก่อนนะครับ จะมีปุ่ม Application Assignment อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดบวกเข้าไป สมมุติว่าผมต้องการให้เมลที่ผมเปิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอยู่ใน Space ที่ 1 นะครับ Safari ใช้บ่อยมากนะครับ ใช้บ่อยมากอยู่ Space ที่ 2 นะครับ แล้วก็ยังจะมีในส่วนของเนี่ยปฏิทินเนี่ยก็ให้อยู่ใน Space ที่ 3 นะครับ เราก็ตั้งให้เขาเป็น Space ที่ 3 แบบนี้ โทษทีครับ iCam Space ที่ 3 แค่นี้ แล้วเวลาพอเราไปดูนะครับ เนี่ยฮะ1 2 เห็นไหมครับ Safari 3 ก็คือปฏิทิน มันก็จะแยกไว้เลยทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาพอเรากดสมมติผมปิดอีเมลไปก่อนเงี้ย แล้วพอเราเปิดอีเมลนะครับ พอมันดับไปแล้วพอเราเปิดอีเมลอีกทีหนึ่งเนี่ย มันก็จะไปที่ Space ที่ 1 ถูกไหมครับ สังเกตว่า 1 ถูกจริงหรือเปล่าก็ดูจากตรงนี้ได้เลย เห็นไหมฮะ Spaces ทำให้เราทำงานบนหน้าจอได้ดูสะอาดตาขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นจริงๆไหมครับ ถ้าเข้าใจแล้วก็ไป setting ใช้กันได้เลยครับ ขอบคุณครับ